สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาขายกวักมรกตแบบก้านนะคะ เริ่มที่กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มนี้นะคะ มาดูก้านที่หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้คือก้านที่หนึ่ง อันนี้ก้านที่สอง นี่ก้านที่สาม นี่ก้านที่สี่ ก้านที่ห้า ขายก้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดห้าก้าน ก้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง แต่ถ้าเพื่อนรับห้าก้านนี้นะ เนี่ยห้าก้านนี้ ห้าก้านนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ห้าก้านห้าร้อยบาท แต่ถ้ารับหนึ่งก้าน ก้านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมาที่กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มนี้นะคะเราขาย ก้านนี้นะคะ ก้านนี้สามร้อยห้าสิบบาท ก้านนี้สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเพื่อนรับสองก้านนี้นะคะ เราขายให้ในราคาห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่สองแถมก้านนี้ให้ด้วยนะ ถ้ารับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่สอง เป็นสามก้าน ต่อไป กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้ ก้านนี้สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า และ ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ สองร้อย สองร้อยบาท ถ้าเพื่อนรับนะกลุ่มนี้ เราแบ่งปันให้ ในราคา ห้าร้อยบาทละกัน ห้าร้อยบาทนะคะ ได้สามก้านนะ ก้านที่หนึ่ง อันนี้กลุ่มนี้สามก้านนะคะ ก้านที่สอง และก้านนี้ ก้านที่สาม ห้าร้อยบาท รวมส่งค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มที่สี่ ราคา สองร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าเก้า รวมส่ง สองเก้าเก้ารวมส่ง ก้านที่สาม ก้านนี้ก้านที่สี่ ก้านที่สี่ ถ้าเพื่อนรับสี่ก้านนะคะ รวม หนึ่งพัน บาทค่ะ รวม หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมส่ง และสามก้านนี้นะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สี่ หนึ่งพัน บาท มีสี่ก้านนะคะ กลุ่มที่สี่ ต่อไป กลุ่มที่ห้าค่ะ กลุ่มที่ห้าขาย สามเก้าเก้า รวมส่งนะคะ ก้านที่หนึ่ง ก้านที่สอง ก้านที่สาม ถ้าเพื่อนรับนะคะ สามก้านนี้นะคะ รวมส่งนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาท รวมส่ง เก้าร้อยห้าสิบบาทนะ สามก้านนี้นะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ก้านละ สามเก้าเก้า รวมส่ง สามเก้าเก้า รวมส่ง เอาไปตัดแยกชำก้านได้เลยค่ะ ชำก้านชำใบนะคะ อันนี้ สามเก้าเก้า รวมส่ง ถ้าเพื่อนรับนะคะ สามก้านนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามก้านนี้ หนึ่งพัน บาท ตัดสดส่งให้เลยค่ะ กลุ่มนี้นะคะ คือกลุ่มที่เราจะขายในวันนี้ ถ้าเพื่อนสนใจก็ทักไลน์มานะคะ แต่ถ้าเพื่อน อ่า ไม่ชอบต้นไหนเราก็จะชำไว้ในกระถางนี้เพื่อทดลองแล้วก็ดูรากนะคะ รับรองได้เลยค่ะ ครึ่งเดือนมีรากแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ